ค่ะไปดูบรรยากาศที่งานบวชบ้างนะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะ จัดแบบเรียบง่ายมีเพียงแค่นาคและครอบครัว ไม่มี แตรวงนะคะ หรือรถแห่ไม่มีเหล่านางฟ้าเทวดาที่มักจะโชว์ลีลาเต้นรอบโบสถ์สร้างความสนุกสนานนะคะ ต้องบอกค่ะว่างานนี้ได้รับบุญล้นเหลือเลยทีเดียวค่ะ บรรยากาศที่วัดนิคมประทีปตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ในงานพิธีอุปสมบทนาคไนท์หรือนายพัชระ รีรัตนไพบูลย์ซึ่งมีเพียงแค่หน้าครอบครัวและเพื่อนสนิท ไม่มีแตรวง หรือรถแห่ไม่มีแม้เหล่านางฟ้าเทวดาที่มักจะโชว์ลีลาเต้นรอบโบสถ์สร้างความสนุกสนานนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบง่ายค่ะ ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทก็มีพระมงคลวชิราคม เจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตรัง เจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปทำการขลิบผมให้นาคเป็นปฐมฤกษ์ค่ะ
จากนั้นนะคะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่และเพื่อนก็ร่วมกันตัดผมนาคก่อนที่พระสงฆ์นะคะจะทำการโกนผมให้นาคโดยปลงผมที่วัดค่ะเมื่อปลงผมเสร็จก็พากันเดินวนรอบโบสถ์ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทมีแม่นะคะถือผ้าไตรนำหน้าพาเข้าโบสถ์พ่ออุ้มบาตรเดินตามหลังและญาติพี่น้องค่ะต่างก็ช่วยกันพานาคเข้าอุโบสถเดินถือผ้าไตรบาตรพานาควนรอบอุโบสถ3รอบค่ะประกอบพิธีให้นาคท่องคำสวดและโปรยทานและทำพิธีอุปสมบทในอุโบสถซึ่งก็มีพระมงคลวชิราคมเจ้าอาวาสวัดนิคมประทีปที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตรังเป็นพระอุปัชฌาย์ค่ะต้องบอกว่างานนี้เป็นงานบวชพระที่จัดได้อย่างเรียบง่ายอย่างมากค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามคุณยายของนาคนะคะ เหตุผลที่จัดแบบเรียบง่าย เนื่องจากต้องการที่จะไม่ให้เกิดความสิ้นเปลือง อยากให้นาคเนี่ยศึกษาเรียนรู้ถึงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อีกอย่างคือก่อนหน้านี้ค่ะนาคได้มีการบนบานศาลกล่าว ในช่วงเกณฑ์ทหารว่าขอให้ไม่ติดทหาร เลยมีการบวชแก้บน ซึ่งการบวชครั้งนี้ค่ะดำเนินการอย่างเรียบง่ายตามความประสงค์ของผู้บวชและญาติค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญ